สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มีเรื่องเด็ดจากวงการทหารไทยเกาหลีใต้มาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องของระเบิดนำวิถีที่ชื่อว่า KGGB หรือเต็มๆว่า Korean GPCA Bomb ซึ่งพักหลังนี้มีข่าวลือว่ากองทัพอากาศไทยเอาไปใช้จริง ในการโจมตีทางอากาศกับกัมพูชาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ฟังดูโหดแต่ความจริงจะเป็นยังไงมาคุยกัน KGGB คืออะไร KGGB นี่ก็ไม่ใช่ระเบิดธรรมดานะคะมันคือชุดอุปกรณ์ติดปีกและระบบนำวิถี ที่นำไปประกอบเข้ากับระเบิด MK82 ธรรมดาธรรมดาแล้วแปลงร่างเป็นระเบิดอัจฉริยะ บินได้ไกลสุดราวๆ 110 กิโลเมตร เล็งเป้าหมายด้วย GPS ยิงจากนอกระยะปืนต่อสู้อากาศยานฝ่ายตรงข้ามสบายๆคิดภาพง่ายๆเหมือนคุณเอาจักรยานยนต์ธรรมดามาติดเครื่องไอพ่นแล้วมันก็วิ่งไปถึงเชียงใหม่โดยไม่ต้องเติมน้ำมันกลางทางประมาณนั้นแหละค่ะ ไทยได้มาจากไหน ย้อนกลับไปปี 2565 ไทยสั่ง KGGB ชุดแรก 20 ชุดจากเกาหลีใต้แบ่งเป็นงวดแรก 2 ชุด ใช้สำหรับทดสอบและบูรณาการกับเครื่องบินโดยเฉพาะ T-50TH และ F-16A ของกองทัพอากาศไทย มูลค่าเบื้องต้นรวมราวๆ 2.8 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าหารออกมาต่อชุดก็ประมาณราวๆ 2.6 ล้านบาท ข่าวลือที่กำลังมาแรง เมื่อไม่นานมานี้สื่อเกาหลีใต้ปล่อยข่าวว่า ไทยใช้ KGGB ติดบน F-16A ยิงใส่เป้าหมายในกัมพูชา และนี่ถือเป็นครั้งแรกที่อาวุธนี้ถูกใช้จริงในสนามรบนอกเกาหลีใต้ ฟังแล้วมันก็ดูตื่นเต้นแต่จุดน่าสงสัยคือฝั่งกองทัพไทยยังไม่เคยออกมายืนยันอย่างเป็นทางการว่าใช้จริงหรือแม้แต่พูดถึงเหตุการณ์นี้เลย ทำไมเกาหลีใต้ต้องรีบปล่อยข่าว ตรงนี้เป็นเรื่องน่าสนใจมาก เพราะการประกาศว่าอาวุธตัวเองผลิตขายถูกใช้จริงในสนามรบมันเป็นโฆษณาชั้นเทพ ในวงการขายอาวุธยิ่งบอกว่าใช้จริงแล้วได้ผลดีลูกค้าประเทศอื่นก็สนใจขึ้นมาทันที เหมือนรีวิว 5 ดาวบนเว็บช้อปปิ้งออนไลน์แต่เป็นเวอร์ชั่นอาวุธสงคราม แล้วทำไมไทยต้องเงียบ 1. การเมืองระหว่างประเทศไม่อยากให้ความสัมพันธ์กับกัมพูชาร้อนขึ้น 2. ยุทธวิธีไม่เปิดเผยให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ขีดความสามารถ 3. ควบคุมกระแสในประเทศป้องกันไม่ให้เกิดการถกเถียงเรื่องงบประมาณหรือความจำเป็นในการใช้อาวุธ สรุปง่ายๆคือ รู้ก็เงียบไม่รู้ก็เงียบ หลักฐานภาพถ่าย มีภาพหลุดของระเบิดที่เหมือน KGGB แถมมีตัวอักษรภาษาไทยบนตัวระเบิดแต่ภาพเดียวไม่พอจะยืนยันว่าถูกใช้จริงในเหตุการณ์ล่าสุด หรือเป็นแค่ภาพจากการฝึกซ้อมหรือทดสอบก่อนหน้านี้ สรุป ตอนนี้เรามีเพียง 3 อย่างที่เชื่อถือได้ 1. ไทยเคยสั่งซื้อ KGGB จริงปี 2565 2. KGGB ติดได้ทั้ง F-16A และ T-50TH 3. ข่าวใช้จริงในสนามรบมาจากฝั่งสื่อเกาหลีใต้เท่านั้น ทุกอย่างนอกเหนือจากนี้ยังอยู่ในโหมด ข่าวลือการตลาด ฝากไว้ท้ายคลิป ในโลกนี้แทบไม่มีรัฐบาลไหนออกมาพูดตรงๆว่า ผมใช้อาวุธรุ่นนี้ยิงเมื่อกี้ เว้นแต่มีภาพวิดีโอชัดๆจากสื่อของตัวเอง หรือจงใจอยากโชว์ของให้โลกดู